สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เรายังอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster หลักข้อเชื่อของ Westminster นะครับ ในหัวข้อที่18คำถามที่18ถามว่า สภาพความบาปที่สืบเนื่องมาจากการละเมิด ครั้งแรกของมนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง คำถามนี้นะครับถามแบบง่ายๆก็คือว่า เกิดผลสืบเนื่องมาอย่างไง มาถึงพวกเราอย่างไร มีอะไรบ้างสภาพแบบนั้น คำตอบครับก็คือสภาพความบาปที่สืบ ส่งผลสืบเนื่องมาจากการละเมิดครั้งแรกของมนุษย์ประกอบด้วย4อย่าง 1. ความผิดในการละเมิดครั้งแรกของอาดัม 2. ความต้องการกลับสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิมของมนุษย์ 3. ความเสื่อมลงของสรรพสิ่งซึ่งเราเรียกกันว่าบาปกำเนิด และประการที่4การละเมิด ของพวกเราซึ่งมีผลมาจากบาปกำเนิดนี้ เพื่อนครับเมื่อวานนี้ผมได้ตอบคำถามนะครับว่าความผิดในการละเมิดครั้งแรกของอาดัมนั้นส่งผลมาถึงพวกเราอย่างไงวันนี้จะอยู่ในหัวข้อที่2และ3นะครับ2 3 4ครับก็คือ เมื่อเกิด ความสืบเนื่องจากความบาปครั้งแรกที่มนุษย์ทำนั้น ประการที่2ก็คือเราต้องการกลับสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิมของมนุษย์ นะครับ การต้องการหรือความต้องการกลับสู่สภาพความดั้งเดิมของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไร นะครับให้เราที่จะมานมัสการพระเจ้ากันก่อนนะครับ พระโลหิตของพระเยซูไหลครับ ในบทเพลงชีวิตคริสเตียนครับ
พระโลหิตของพระเยซูไหลพระองค์ทนทุกข์อับอาย จนในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของข้า ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นพระเจ้าเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนรับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดงความรักเมตตาความรักใดไม่เปรียบปาน ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิดตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย
พี่น้องครับเมื่อเรานมัสการพระเจ้า พี่น้อง ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งเพลงฮิมนะครับ จะมีหลายหลายข้อทีเดียว แล้วก็เพลงฮิมณเวลานี้นะครับในบ้านเราเนี่ยนะครับในวงการคริสเตียนหรือคริสตจักรเนี่ยร้องเพลงฮิมกันน้อยลง ผมยังอยากจะเน้นให้ความสำคัญของเพลงฮิมนะครับว่าเพลงฮิมนั้นก็เป็นหลักศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องร้องกันหลายร้อยปีต่อเนื่องกันมาและเพลงฮิมต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไม่ตายครับ นะครับ นั่นคือสิ่งที่ พี่น้องครับเราจะต้องเข้ามาถึงหลักข้อเชื่อที่สำคัญหากว่าเราสามารถที่จะรักษาหลักข้อเชื่อที่สำคัญ แล้วก็พี่น้องครับความเชื่อของเราจะถูกถ่ายทอดไปถึงลูกถึงหลานโดยที่ไม่เพี้ยนพระวจนะของพระเจ้าก็จะเป็นหลักที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจยึดเหนี่ยวความเชื่อยึดเหนี่ยวการประพฤติการปฏิบัติทั้งหลาย พี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์และขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระทั้งหลายทูลขอการทรงนำของพระองค์ โปรดประทานสติปัญญาข้าพระองค์หลายให้ได้เข้าใจและเพื่อที่ความเชื่อของข้าพระองค์หลายนั้นจะหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นลงหลักปักฐานอยู่บนพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาด้วยทั้งหลายขอถวายเกียรติแด่พระองค์ในเช้าวันนี้ขอรับการชำระที่มาจากพระวจนะของพระองค์ให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นได้บริสุทธิ์ขึ้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์มากขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดยกโทษความผิดบาปของข้าพระองค์หลาย เหมือนกับที่ข้าพระองค์หลายได้ยก โทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยขอมอบเวลานี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์สถิตอยู่กับผู้ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่านให้ได้รับการทรงนำของพระเจ้าการปกป้องของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเมื่อวานนี้ เราอยู่ในเรื่องของสภาพความบาปที่สืบทอดต่อกันมานะครับมันเกิดผลอะไรบ้าง นะครับผลอย่างแรกก็คือเกิดความผิดในการละเมิดครั้งแรกของอาดัมแล้วก็เกิดความต้องการที่พวกเรานั้นจะกลับสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิม พี่น้องลองคิดนะครับว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นมนุษย์หรืออาดัมเอวานั้นไม่มีบาป และเขาอยู่ในสภาพที่ perfect สมบูรณ์แบบครับที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าดีมากๆหรือดีนัก ดียิ่งนัก นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ย้ำเน้นครับแต่เมื่ออาดัมนั้นได้พบกับ เรื่องจริงก็คือว่า เขาได้ทำผิดความบาปเขาตกอยู่ในการพิพากษาการสาปแช่งและทำให้พงศ์พันธุ์เขานั้นจะต้องพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี นั่นคือสิ่งที่อาดัมนั้นได้ประจักษ์ด้วยตัวเองครับว่า ผลของความบาปเป็นยังไงสภาพการที่เขานั้นได้ละเมิดครั้งแรกของโลกครั้งแรกของบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะครับยกเว้น ทูตสวรรค์แล้วนะครับเพราะทูตสวรรค์นั้นได้ทำผิด ได้ทำบาปนะครับและพวกเขาก็ตกลงไปในความบาปก็เลยกลายเป็นมารซาตานและสมุนของมัน และด้วยเหตุนี้ครับ อาดัมนั้นเมื่อเขาทำบาปเช่นเดียวกันครับก็ตกอยู่ในความบาป แต่สำหรับทูตสวรรค์นั้นไม่มีทางรอด นะครับกลับใจใหม่ไม่ได้ครับแต่มนุษย์นั้นกลับใจใหม่ได้นี่คือสิ่งที่อยู่ในประการที่2นะครับการต้องการหรือความต้องการกลับสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิมของมนุษย์ คือเห็นภาพจริงๆเห็นสภาพแล้วครับว่าตัวเองนั้นไปไม่รอด อยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ เป็นเหตุที่ทำให้คนเรากลับใจนะครับ พี่น้องครับคนเรานั้นเมื่อเราบอกว่าเรามาเชื่อพระเจ้า ผมอยากจะให้รบกวนให้พี่น้องได้ถอยกลับไปดูชีวิตของพวกเรา เวลาที่เรารับเชื่อพระเจ้าสิ่งที่สำคัญมากอย่างยิ่งก็คือการกลับใจเสียใหม่ เพราะฉะนั้นความปรารถนาหรือความต้องการที่จะกลับสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิมของมนุษย์นั้นแท้จริงแล้วเราเองนั้นไม่มีประสบการณ์ เหมือนกับอาดัมครับอาดัมตอนที่เขาอยู่ในสวนเอเดนก่อนที่เขาทำบาปเขามีประสบการณ์การสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าเขามีประสบการณ์เรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าความสัมพันธ์ของเขากับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง พระคัมภีร์พูดชัดนะครับทำให้เราเห็นภาพว่าอาดัมนั้นก็เรียกสัตว์มาแต่ละตัวทีละตัวทีละสายพันธุ์นะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้มัน เห็นไหมครับพี่น้องครับอาดัมสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้อาดัมอาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะก็สื่อสารกับบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างที่มีชีวิตได้ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อาดัมอาจจะสามารถสื่อสารกับต้นไม้ได้นะครับ พี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่าต้นไม้นั้นฟังเสียงดนตรีและต้นไม้จะโตไว ต้นไม้สามารถที่จะรับคลื่นเสียงบางสิ่งบางอย่างได้เราไม่รู้ครับว่าอะไรเกิดขึ้นในสวนนั้นแต่เมื่ออาดัมทำบาปเรารู้ครับว่าสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างก็คร่ำครวญครับคร่ำครวญอยากจะกลับไปถึงสภาพเดิมนะครับในพระธรรมโรมได้เขียนชัดเจนครับสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างในเวลานี้ก็คร่ำครวญ คร่ำครวญอยากจะกลับไปสู่สภาพเดิมก่อนที่อาดัมจะทำบาปแน่นอนครับพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์นะครับรวมทั้งอาดัมด้วยก็อยากจะกลับไปสู่สภาพเหล่านั้นแต่เราเองนั้นน่าเสียดายครับเราไม่มีประสบการณ์แบบอาดัมก็คือเรายังไม่มีประสบการณ์สวนเอเดนก่อนทำบาป เห็นไหมครับเรายังไม่มีประสบการณ์สวนเอเดนก่อนทำบาปนั่นเลย ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเรา ความต้องการเรามีความต้องการกลับสู่สภาพเดิมนั้นมาจากไหน พี่น้องคิดว่ามาจากไหนครับ การที่เราซึ่งเป็นมนุษย์นั้นอยากจะกลับไปสู่สภาพความชอบธรรมดั้งเดิม ที่เราเคยมีเคยเป็นอยู่ นะครับ เรา ทำไมถึง มีความต้องการแบบนี้ความต้องการแบบนี้มาจากไหนครับ คำตอบคือมาจากพระฉายของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างเราซึ่งยังคงฝังอยู่ นะครับในตัวของเรา พระฉายของพระเจ้านั้นก็ทำให้เราที่จะสามารถมีความปรารถนาอย่างนั้นได้ พี่น้องครับ ใครก็ตามนะครับก่อนที่เชื่อพระเจ้านะ เขาเนี่ยทำบาปน้อยอยู่นะครับพระฉายของพระเจ้าก็ปรากฏมากนะครับ ในเวลาเดียวกันครับเขาทำบาปโดยที่เขาไม่รู้ตัว หมายความว่าเขาไม่รู้สึกตัวว่าเขาทำบาปหมายความว่าจิตสำนึกของเขาไม่ทำงานนะครับพี่น้องครับในลักษณะแบบนี้ครับคือจิตสำนึกตายด้านจิตสำนึกนี่ไม่ถูกปลุกละ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า สภาพพระฉายของพระเจ้านั้นถูกทำให้เสื่อมลงครับ พระฉายของพระเจ้าถูกทำให้เสื่อมลงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อคนเรายิ่งใกล้ชิดกับความบาปยิ่งทำบาปนะครับยิ่งอยู่ในอานัตอยู่ในอิทธิพลของความบาปแน่นอนครับ เขาก็ไม่อาจจะมีความต้องการกลับสู่สภาพเดิมได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่ ในชีวิตของ มนุษย์โลกทั่วๆไป เพราะฉะนั้นการทรงเรียกจึงสำคัญ และการทรงเลือกก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ พี่น้องครับคนที่มาเชื่อพระเจ้าแบบเราท่านพี่น้องกับผมนี่นะครับเราถูกพระเจ้ากำหนดไว้เรื่องล่วงหน้าแล้วพระเจ้าทรงเลือกเราไว้ล่วงหน้าแล้วและเมื่อถึงเวลาครับสภาพความบาปของเรา พระเจ้าก็จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรานะครับและเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจทำงานในชีวิตของเราเราก็ไปถึงจุดที่พระเจ้าทรงเรียกและเราก็กลับใจใหม่เราบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้า เป็นมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ากลับคืนดีพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความต้องการมาจากไหนคำตอบก็คือว่าความต้องการมาจากจิตสำนึกพระฉายของพระเจ้าที่อยู่ในเรา พี่น้องครับเราไปถึงประการที่3นะครับ เรื่องของ original sin หรือบาปกำเนิด มันคือความเสื่อมลงของสรรพสิ่ง โดยเฉพาะยิ่งตัวเราซึ่งเป็นมนุษย์ครับ ความเสื่อมลงที่เนื่องจากการสืบทอดต่อกันมานะครับของความบาปที่ส่งอิทธิพลเข้ามาในชีวิตของเรา ความบาปที่ส่งอิทธิพลเข้ามาในชีวิตของเด็กเกิดใหม่ทุกๆคน แน่นอนครับ บาปที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนั้น ก็เรา ทำให้เมื่อทุกอย่างครบถ้วน คนคนนั้นสามารถทำบาปได้ เด็กเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะแย่งของกัน และเพื่อที่ให้เกิดประโยชน์ของตัวเอง ตัวเองได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตัวเองทำให้ตัวเองสมปรารถนาได้ ถามว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหนครับ การที่เราเด็กแย่งของกัน การที่เด็กตีกัน การที่เด็กข่มเหงกันพี่น้องครับ ไม่ต้องมีคนสอน เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเกิดจากเชื้อบาปที่ส่งทอดต่อกันมา ที่เรียกว่าบาปกำเนิด โปรดอย่าลืมว่าความบาปของบรรพบุรุษคู่แรกของเรานะครับก่อให้เกิดผลสืบเนื่องที่กว้างขวางและน่ากลัวจริงๆ ผลกระทบจากบาปตรงนี้นะครับทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้นสะบั้นลงขาดสะบั้นครับ นั่นหมายความว่าเราไม่มีวิธีใดก็ตามเลยนะครับ ที่เราจะสามารถคืนดีกับพระเจ้าได้เชื่อมความสัมพันธ์นี้ได้ เว้นไว้แต่ความเชื่อไว้วางใจในพระเยซู พระเยซูเป็นคำตอบ พระเยซูเป็นจุดเริ่มต้นเป็นผู้ที่นำการคืนดีมาถึงพระเจ้าพระบิดากับมนุษย์ พี่น้องครับก่อนที่อาดัมจะทำบาปนะครับ พระเจ้ากับอาดัมนั้นมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน หลังจากที่อาดัมทำบาปนั้น แล้วสัมพันธภาพก็ขาดสะบั้นลงครับ บรรพบุรุษคู่แรกของเราก็เริ่มรู้สึกว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยในตัวเองนะครับ และบาปนี้นะครับส่งผลกระทบต่อธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ในเวลาเดียวกันครับ บาปนั้นก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์เพราะอะไรครับ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั้นเขาจะต้องเสื่อม เขาจะต้องกลับกลายเป็นผงคลีพี่น้องครับ และพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ22บอกว่า เพราะคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัม นั่นหมายความว่าบาปที่เกิดขึ้นนะครับ บาปที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ที่พวกเรานั้นต้องตายฝ่ายร่างกายก็เกิดมาจากสิ่งนี้แหละครับ เพราะความบาปนั้นติดตัวมา เราเองนั้นก็ตกอยู่ภายใต้ค่าจ้างของความบาป ซึ่งก็คือความตายนั่นเอง พี่น้องครับนี่คือความตายฝ่ายร่างกาย ความตายฝ่ายร่างกายคืออะไรครับ คือความเน่าเปื่อยเสื่อมสูญไปของร่างกาย วิญญาณแยกออกจากร่างกายครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าคำว่าความตายนั้นมีความหมายว่าการแยกกันนะครับ เมื่อร่างกายมนุษย์ตาย แสดงว่าจิตวิญญาณกับร่างกายนั้นแยกออกจากกัน นะครับประการที่2ก็คือ นอกจากความตายฝ่ายร่างกายแล้วนะครับก็ยังมีความตายฝ่ายจิตวิญญาณความตายฝ่ายวิญญาณ ก็คือการที่วิญญาณมนุษย์นั้นถูกแยกจากพระเจ้า พี่น้องครับ การที่มนุษย์นั้น หมายถึงอาดัมนะครับ อาดัมนั้น ตามหลักแล้วโทษประกาศในสวนเอเดนนั้นซึ่งตกมาถึงมวลมนุษยชาตินั้นก็คือการตายฝ่ายวิญญาณนี่แหละครับ Original Sin นั้นก็คือเป็น ตัวที่จะอธิบายถึงความตายฝ่ายวิญญาณ ถามว่าความตายฝ่ายวิญญาณคืออะไรครับก็คือการที่วิญญาณของมนุษย์นั้นแยกจากวิญญาณของพระเจ้าการที่ วิญญาณของมนุษย์นั้นแยกจากพระวิญญาณหรือแยกจากพระเจ้านั่นเอง ฉะนั้นความตายนี้นะครับเนื่องจากความตายนี้เองมนุษย์จึงสูญเสียการสถิตอยู่ของพระเจ้า พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเด็กคนหนึ่งเกิดมาเมื่อทารกคลอดออกมานะครับเขาตายฝ่ายวิญญาณแล้วครับเพราะอะไรครับเพราะว่า วิญญาณของเขานั้นถูกแยกจากพระเจ้า สูญเสียการสถิตอยู่ด้วยและความโปรดปรานของพระเจ้า นะครับสูญเสียความปรารถนาในพระองค์ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องบังเกิดใหม่ครับ นะครับตายไปแล้วใช่ไหมครับจิตวิญญาณตายไปแล้วถูกตัดขาดจากพระเจ้าแล้วต้องบังเกิดใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้เข้าสู่ความตายประเภทที่3ครับเรียกว่าความตาย ชั่วนิรันดร์ ความตายชั่วนิรันดร์นี้น่ากลัวที่สุดครับ ก็คือบั้นปลายอันสมบูรณ์ของการตายฝ่ายวิญญาณก็คือการที่วิญญาณมนุษย์นั้นแยกจากพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ โปรดฟังใหม่ครั้งนะครับ ความตายฝ่ายวิญญาณธรรมดาโดยปกตินี่นะครับเด็กทารกทุกคนรวมทั้งเราคุณและผม โตขึ้นมานะครับนะเกิดมาจากท้องคุณแม่เนี่ยนะครับเราตายฝ่ายวิญญาณแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าผลของ original sin ความบาปที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนี่นะครับทำให้เราถูกแยกจากพระเจ้านั่นคือผลพวงหรือสภาพต่อเนื่องที่อาดัมทำบาปแล้วตกมาถึงเรา นะครับ original sin ก็คือสภาพความบาป นะครับที่เป็นบาปกำเนิดติดตัวมาฉะนั้นตรงนี้ครับมันทำให้ความตายฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นเห็นไหมครับ นะความตายฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นแต่เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราบังเกิดใหม่ครับนั่นคือ เราจิตวิญญาณของเรานั้นเป็นขึ้น นะครับหมายความว่าคืนดีกับพระเจ้าจิตวิญญาณเขาได้ ของมนุษย์นั้นได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เชื่อมต่อกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นะไม่ใช่การแยกจากกันแล้วครับแต่เป็นการเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดที่เรารับเชื่อพระเจ้าบังเกิดใหม่ นะครับบังเกิดใหม่เพื่อที่อะไรครับเพื่อเราจะไม่ไปถึงประการที่3คือความตายชั่วนิรันดร์ผมพูดย้อนให้ฟังนะครับนะเพื่อที่พี่น้องจะได้ชัดเจนเรื่องนี้ นะครับความตายชั่วนิรันดร์นี้เป็นบั้นปลายอันสมบูรณ์ของการตายฝ่ายวิญญาณก็คือวิญญาณแยกจากพระเจ้าสำหรับคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ครับ นะครับการลงโทษต่างๆเหล่านี้นะครับจะมาถึงมนุษย์ ในบั้นปลายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับการที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นคำตอบพระองค์ทรงเป็นคำตอบ พระองค์ทรง เข้ามาในชีวิตของเราและนำเรากลับไปถึงการคืนดีนำเรากลับไปถึงชีวิตใหม่ในพระองค์ เพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้บุญคุณพระเยซูมากมาย นั่นคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องลุกขึ้นมาและขอบคุณพระเจ้าและปรารณาตัวของเราครับรับใช้พระเจ้าให้สุดจิตสุดใจ เพราะเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้ ฉะนั้นเองพี่น้องครับ เราทั้งหลายคุณและผมนั้นต่างก็เป็นหนี้พระคุณอันล้ำเลิศของพระเยซูครับ ให้เราร่วมใจกันขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงในวันนี้ที่ทำให้ข้าพงทั้งหลายได้เห็นถึงอิทธิพลผลสืบเนื่องของความบาป ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยช่วยข้าพงหลายให้ได้รักษาความรอดรักษาความมั่นคงสัตย์ซื่อในพระองค์จนวันตาย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรการทำงานการรับใช้พระเจ้า การพูดความคิดการกระทำทั้งหลายให้เป็นที่พระเจ้าทรงพอพระทัยด้วย ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสถิตอยู่ ขอทรงช่วยข้าพงหลายให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายทุกอย่าง กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทั ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรด เปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ขอสอนให้ลูกรักและอภัยผู้อื่น ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ ขอทรงจำด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ นำพระองค์ ขอทรงจำด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่นำพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหนือ พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์
ขอหัวใจของเราที่จะเหมือนพระทัยของพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ